สองคันนี้ผมจะให้ราคาพิเศษสำหรับลูกค้าประวัติดี มือหนึ่งล้านกว่าบาทตอนนี้เหลือเท่าไหร่เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันรถวิ่งสองร้อยกว่าโล ดอกเบี้ยผมให้พิเศษเลยสู้กับมือหนึ่งได้ยังสภาพก็มือหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่ถูกกว่ามือหนึ่งสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคราวนี้ถ้าลูกค้าประวัติดีเดี๋ยวผมลดให้อีกหมื่นหนึ่ง อ่ะมาดูดิรถวิ่งสองร้อยกว่าโลสภาพช่วงล่างเป็นยังไงมาเดือนสองเดือนนี่แหละรถแค่เดือนสองเดือนดูสภาพช่วงล่างนี่ มานี่ดูดิยางอะไรนะนี่ นี่ ดูดิ วิ่งสองร้อยกว่าโลนะเอาเดี๋ยวขยับไปอีกนะ นะดูเห็นไหมครับเห็นสภาพช่วงล่างไหมอันนี้คือยังไม่ได้ล้างเลยนะนี่มาอย่างนี้เลยเทสได้หรือเปล่าทดลองขับหรือเปล่าอ่าไททันตัวนี้นี่แหละมือหนึ่งล้านกว่าบาทเอาตากล้องเห็นแล้วเนาะ ว่าช่วงล่างเป็นยังไง <laughs> ออกมาก่อน <laughs> เอา มือหนึ่งล้านกว่าบาทตอนนี้เหลือเท่าไหร่เจ็ดแสน
แปดหมื่น
แปดหมื่นเก้าพันรถวิ่งสองร้อยกว่าโลมาดูรถวิ่งสองร้อยกว่าโลดูสภาพได้มาใหม่สองคันสีขาวเกียร์ธรรมดาหนึ่งออโต้หนึ่งนี่ ไม่คันนี้น้อยสุดตั้งแต่เคยได้ได้มาเลย
โอ้สองร้อยแปดสิบหก
เออ ส่วนคันนี้เกียร์ธรรมดาดูสภาพ ช่วงล่างคันนี้ไม่ต้องดูนะเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> คันนี้สี่ร้อยกว่าโลแล้วคันนี้เจ็ดแสนกว่าบาทเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันส่วนเกียร์ธรรมดาถูกลงแสนหนึ่งหกแสนแปดหมื่นเก้าพันนะสีขาวทั้งคู่มาดูหน้ามันไหมมาขอถามหน่อยพี่เล้งมาขอถามหน่อยถ้าสมมติว่าพี่เล้งให้คนยืมเงินแล้วพี่เล้งอยากได้ดอกเขาเนี่ยแล้วเขาผ่อนดีดีพี่เล้งอยากให้เขายืมอีกไหม
อยากครับผม
แล้วถ้าเขาผ่อนดีมากเลยสมมติว่าเขาให้ดอกอ่ะเขาขอลดดอกแต่เขาเคยผ่อนหมดแล้วด้วยแล้วเขาขอลดดอกอีกอ่ะพี่เล้งอยากลดดอกให้เขาไหมเอาดอกถูกๆก็เอาใช่ไหมเพราะมันชัวร์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเขาผ่อนล่าช้ากับเราเนี่ยแล้วเขามาขอยืมอีกเนี่ยเราอยากให้เขายืมไหม
ผมไม่ละเริ่มไม่อยากละใช่ใช่ครับ
ไม่อยากให้ยืมแล้วใช่ไหม แต่ถ้าอยากให้ยืมความเสี่ยงถ้าเขาให้ดอกแต่เขาให้ดอกเยอะแล้วนะโอเคไหมอาจจะ
อาจจะ
อาจจะอ่าดูดูหน้าก่อนอ่ะทำไมผมถึงพูดคำถามนี้นะ
ใช่ครับ
สองคันนี้ ผมจะให้ราคาพิเศษ สำหรับลูกค้าประวัติดีลูกค้าประวัติดีคืออะไร
มีประวัติดีตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปครับผม
คือผ่อนอย่างเช่นผ่อนมอไซค์
ผ่อน ผ่อนรถมอไซค์ผ่อนรถรถยนต์
ผ่อนรถยนต์ ผ่อนบ้าน
ผ่อนบ้านผ่อนบัตรเครดิต
อ่า บัตรเครดิตที่วงเงินเยอะๆหน่อย
ใช่ครับ
อ่าถ้าวงเงินน้อยๆก็ไม่ดีนะเพราะว่าเหมือนเราจะไปซื้อมือถือมือถือราคาหมื่นสองสมมตินะหมื่นสองแต่เราไปผ่อนเดือนละเจ็ดร้อย
ครับ
แล้วเพิ่งผ่อนแล้วอยู่เฉยๆมาผ่อนรถอย่างเงี้ยงวดเป็นหมื่นเป็นเราเรากล้าให้ไหม
มันก็ไม่กล้า
มือถืองวดหมื่นกว่าบาทคุณยังผ่อนเลยทำไมคุณไม่ซื้อสดแบงค์มองนะไม่ได้ผมมองนะแบงค์เขามองว่าแล้วจะเอาเงินไหนมาผ่อนทีละหมื่นกว่าบาทงวดละเป็นหมื่นอย่างเงี้ยอ่าไททันพวกนี้งวดเป็นหมื่นนะอ่าดาวเจ็ดบาทงวดเป็นหมื่นนะมือถือยังผ่อนแล้วจะเอาเงินไหนมาผ่อนหมื่นกว่าบาทนี่ได้สมมติว่าเอาของใหญ่เลยนะผ่อนบ้านราคาสองล้านอ่าผ่อนเดือนละ
ครับ
เจ็ดพัน ผ่อนตรงมาตลอดหนึ่งปีมาเอาอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าอย่างเงี้ยผ่อนบ้านผ่อนรถยนต์ที่ผ่อนเขาเรียกว่าโลนเหรอวงเงินเยอะๆนะ
ครับ ครับใช่ครับ
เยอะๆหน่อยที่สามที่แบงค์เขามองว่าเป็นวงเงินเยอะๆหน่อย
ครับ
อันนี้จะเป็นลูกค้าเขาเรียกว่าเกรด P
ครับ เกรดพีประวัติดี
เอ่อประวัติดีเกรด P
ครับผม
ดอกเบี้ยผมให้พิเศษเลยเริ่มต้นสองบาทเท่าไหร่
สองจุดหกเก้า
นี่สู้กับมือหนึ่งได้ยังสภาพก็มือหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถูกกว่ามือหนึ่งสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคราวนี้ถ้าลูกค้าประวัติดีเดี๋ยวผมลดให้อีกหมื่นหนึ่งโอเคไหมจากเท่าไหร่
เจ็ดแปดเก้า
เหลือเจ็ เจ็ดเก้า ออโต้นะ วิ่ง สองร้อย โลนะ นี่ครับ ผมใครลูกค้าประวัติดีเข้ามาเลย เดี๋ยวผมให้ดอกเบี้ยเงื่อนไขพิเศษ แล้วก็ราคาพิเศษให้ด้วย ผมต้องการ เพราะตอนนี้แบงค์ต้องการลูกค้าที่ประวัติดี เหมือนเรานี่แหละ ผมก็อยากได้ถึงว่าถ้ามีเพื่อน เพื่อนยืมเงินผมเยอะๆ คนไหนที่ไม่ผ่อนกับผม ไม่จ่ายผมเลยนี่ ผมก็ไม่อยากให้ยืมอีก แต่คนไหนที่จ่ายผมตลอด ผ่อนผมผมตรงตลอดให้ดอกผมด้วยเนี่ย ผมก็อยากให้ยืมอีก เหมือนกันครับ ถ้าใครเครดิตเสียแล้วแบงค์เขาไม่อยากให้ยืมอีกเลย ยังไงอีก เอามีลูกค้า ยังไงอีก ลูกค้า C คืออะไร
อ่าเพิ่งผ่อนไม่นาน ผ่อนของเล็ก
อันนี้ก็ถือว่าประวัติดีแต่ไม่ดีมากอย่างนี้ดอกเบี้ยพิเศษไม่ได้
ใช่ครับ จะไม่ได้
อย่างเช่นนะผ่อนรถยนต์นี่แหละ แต่เพิ่งผ่อนได้หกเดือน
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้ไม่ใช่ P นะ ต้องหนึ่งปีขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
คือตอนนี้แบงค์เขาเขาอยากให้คนที่ผ่อนมีประวัติที่ดี ดีนานๆไม่ใช่ ผ่อนตรงตลอดเลย ผ่อนตรงตลอดเลย แต่เพิ่งผ่อนมาสองงวด <laughs> มันมันยังยังดูไม่ออก
มันยังไม่ได้ใช่ครับ
มันยังมองไม่ออก อย่างน้อยต้องหนึ่งปีขึ้นไปเขาจะดูพฤติกรรมเราความสามารถในการผ่อนของเรา
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ผมอยากให้ถ้าลูกค้าประวัติดีเข้ามาที่เต็นท์ผมนะ ผมมีเงื่อนไขพิเศษให้ให้เยอะแยะเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น สอง บาทกว่า สูสีมือหนึ่งเลยแหละ อ่ะแล้วก็นี่ใครยังมองหารถมือหนึ่งอยู่ไททันอย่างเงี้ยเก้าแสนกว่า มือหนึ่งนะเก้าแสนกว่า เหลือหกแสนกว่า
ใช่ครับ
อันนี้ล้านต้นเหลือ เจ็ดแสนกว่า สภาพสู้มือหนึ่งได้ ดอกเบี้ยสู้สู้มือหนึ่งได้ ลูกค้าประวัติดี ผมลดให้พิเศษอีกนะ โอเคครับ ลูกค้าใครที่ประวัติดีเข้ามาที่เต็นท์มังกรผมมีเงื่อนไขพิเศษให้เลยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ